สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ศูนย์เลเซอร์วิชั่น แป้งสีฟันซิสเทมมากลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในช่วงที่สองคุยติดโบ กับเจ้าแม่แห่งวงการแต่งหน้าที่รู้จักในนามนัทสะบัดแปรงซึ่งมีผู้ติดตามเกือบสองล้านคนไปชมกันต่อได้เลยครับ
มาเดินทางมาถึงช่วงนี้อย่างที่บอกกันไว้เรามาคุยกับพี่นัทกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ เนาะ
ครับ
กว่าจะมาปังถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหเส้นทางไม่ใช่ง่ายๆนะใช่ไหมฮะจุดจุดเริ่มต้นเป็นไงแชร์ให้ได้ฟังก่อนจะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
หนูเป็นแบบลูกแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่แบบใน
ค่ะ
อืม
ซอยแบบบ้านตึกแถวกึ่งกึ่งเกือบสลัมเลยแถวหัวลำโพง
อ่า
ชีวิตหนูพลิกผันแบบหลายจุดมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จากเด็กขายข้าวแกงมาเป็นนางงาม
อ๋อมา
ไม่น่าเชื่อปะ
ประกวดเหรอ
ประกวด
ประกวดเหรอ
โชคดีเกิดมาสวยมีรูปเป็นซับมีรูปเป็นซับอ๋อ
อ๋อคือ
ไม่น่าถามเลยค่ะจริง
ไม่ แหมสบขยี้ซะแต่ก็คือเคยประกวดเหรอ
หนูได้มงค่ะได้รางวัลค่ะคุณแบมบี้
มีมองมีมอง
หรอ เวทีอะไร
เออ ก็จริงๆหนูก็เริ่มเดินสายแต่ตอนประมาณม สี่
อ่ะฮะ
อืม
ตั้งแต่หัวโปก
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วก็แบบตอนนั้นก็จะเป็นแบบใส่วิกประกวดอะไร
อืม อ
อ่า
เงี้ยเนาะ
ืม
งานวัดต่างๆเราก็ไปหมด
ไปหมด
อ๋อไปหมดอืมอืม
อะไรเงี้ย ไปตั้งแต่แบบรางวัลพันหนึ่งได้พี่เลี้ยงแบ่งคนละห้าร้อยอะไรเงี้ย
อ่า เออ
นะฮะ
แต่ว่าเมื่อก่อนสำหรับหนูมันก็เยอะมากเนาะ
เออ
อืมอืม
เพราะเมื่อก่อนหนูได้เงินมาวันละสี่สิบบาทอะไรเงี้ย
เออ
ห้า
อืม
เข้าใจได้
ร้อยก็
เยอะแล้ว
เยอะอะ
ใช่ใช่
หลายเท่าอะจนแบบเอาเราก็ได้รางวัลใหญ่รางวัลหนึ่ง
อ่า
อืม
คือตอนนั้นเราเริ่มมี follower นิดหน่อยใน Facebook เนาะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงอัดคลิปแกล้งๆเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแก้เครียด
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่า
ปรากฏคนดูเยอะมาก ก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันทำรายได้ได้
อ๋อ
คือกะทำขำๆตอนนั้น
ใช่หนูจำได้เลยว่า
ว่างอ่ะ
เออ
คลิปแรกคือหนูเปิดกระโปรงเพื่อน
อ่ะ
เพื่อนเดินอยู่หนูถ่ายกล้องอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดกระโปรงเอ๊ะอีเพื่อนกรี๊ดเอ๊ะ
เฮ้ย
อ่า
เออ
คนดูเป็นล้านคนดูเป็นล้านเออหนูก็งง
เหรอ
อันนี้คลิปแรก
คลิปแรก
คนอื่นเขาทำเป็นปีๆ
เออ
ไม่ดังสักทีคลิปแรกเปิดกระโปรงเป็นล้านวิว
ใช่ แล้วไม่เกี่ยวกับการแต่งหน้าเลยนะไม่เกี่ยวกับการเป็นสะบัดแปรงหรืออะไรเลยนะ
ไม่เกี่ยว ตอนนั้นไกลมาก
เออมาทางแต่งหน้าได้ยังไง
เพราะว่าสปอนเซอร์เยอะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
<laughs> แต่งหน้านี่แหละเงินหนอหนอ
อ๋อ
เนาะเนาะ
skincare
เออ
โอเค
makeup เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่
งั้น
อืมแต่ตอนนั้นชอบด้วย
ไง
เส้นทางคือมาที่ไหนมีเงินที่นั่นมีนัดนิสามเณ
เงินมาผ้าหลุด
เออ ปังมากพี่นัท
เออ
ปังมากแม่
เออเออ
นั่นแหละแล้วก็เลยอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นจากวันนั้นจนวันนี้เท่าไหร่ละกี่ปีละ
เออ ถ้า Facebook อะค่ะหนูอยู่มานานมากแต่ว่าถ้า
อืม
YouTube เนี่ยประมาณปีที่สาม
อ
ก็โตเร็ว
อืม
ืม
มากก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ แบบว่า support สนับสนุนอืม
เนาะ
จริง
โอเค
โอ้โหเนี่ยขยันมาก
จริง
ขยันไม่หยุดแล้วก็ขยันต่อเนื่องมากก็ทำงานเยอะขนาดนี้แบบมีเวลาใส่ใจตัวเองไงบ้าง
ค่ะ พูดแล้วเหมือนสคริปต์นะ
อืม
เนาะ
หนูอะตื่นหกโมงเช้าตื่นมานั่งสมาธิก่อนครึ่งชั่วโมง
โห
ไม่น่าเชื่อว่าดูเป็นคนบ้ากามแบบนี้ ดูเป็นคนบ้าผู้ชายแบบนี้ อันนี้เรื่องจริงจริงอ่ะ
ดีนะ
หนูหนูจะ limit ตัวเองนอนอะให้ตายก็ไม่เกินเที่ยงคืน เพราะว่าเป็นคนรักผิวมากรักตัวเองมากก็
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
ยิ่งเราเป็นบล็อกเกอร์น่ะหนูไม่ได้ดูแค่ตัว
อืมอืม
ad นะ
อ่ะ
อ่าน ingredient ข้างหลัง เพราะว่าเราทำงานตรงนี้เรารู้
อ่ะ เนาะ
สุดยอดลึกอะลึก
อืม
โอ้
ลึก
ใช่
โอ
โอ้โหแต่อย่างที่บอกกว่าจะมาเป็นนักวันนี้ไม่ง่ายจริงๆ
้ อืม
ค่ะ
ให้กำลังใจลูกสาวหน่อยได้ไหม
นาจะบอกว่าเคล็ดลับในความประสบความสำเร็จในรูปแบบของนัทนะ
อืม
ค่ะ
เนาะคือการรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วเอาตรงนั้นมาใช้ยังไง
อืม
อืม
ใช่ไหมหนูเคยพูดตัวเองตลอดว่าโอ๊ยถ้าเราเป็นผู้ชายเราอาจจะไม่ปังเท่านี้ หรือถ้าเราเป็นเกิดมาเป็นผู้หญิงแท้ๆเลยนะ
อืม
อืม
อาจจะไม่เลิศเท่านี้
อืม
อืม
แต่พอนัทยอมรับความเป็น แอล จี บี ที คิว หรือเป็นกระเทยของนัทได้อะ
ค่ะ
อืม
เราก็ตรงนี้มาเป็นจุดยืนมาใช้
อืม
ซึ่งมันเราต้องใช้ประโยชน์ให้เป็น
อืม
เราจะมองเป็นปมด้อยก็ได้ หรือเรามองเป็นจุดเด่น
อ่า
ก็ได้
เนาะ
อืม
ดังนั้นแค่เราพลิกมุมมองนิดเดียว อืม
เนาะเป็นตัวของตัวเราเองอ่ะจริงๆมันมีคุณค่าที่ดีที่สุดละ
ใช่
ใช่
ความสวยต้องมาละนาที
เออ
<laughs>
เนี้ย
มีเคล็ดลับยังไงบ้างในการดูแลตัวเอง
ต้องพูดละ
ส่วนตัวหนูนะ เมื่อก่อนเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องกลิ่นตัวเลย
อ่า
<laughs> อายปะเพราะด้วยความที่เราแบบเบสเราโตเกิดมาเป็นแบบ
อ่า
ผู้ชาย
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของฮอร์โมน
อ๋อ
เรื่องของกลิ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยเกิด
อ่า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 
อืมอืมอืม
ขึ้นเนาะพอศึกษาไปศึกษามาเพิ่งรู้ว่าการที่หนูใช้โรลออนบ่อยๆอ่ะมันทำให้รักแร้อะดำขึ้น มีช่วงหนึ่งหนูก็เลยไปเลเซอร์รักแร้บ่อยมาก
ค่ะ
อืม
จนแบบไปที่กังนัมคลินิกเขาก็จะมีครีมตัวหนึ่งตั้งไว้ว่าเป็น best seller ประมาณ
อืม
เจ็ดแปด ปี
อืม
หนูก็เลยเฮ้ยอะไรวะเอามาลองใช้บ้าง
อ่า
อืม
ปรากฏว่ามันคือครีมทาใต้วงแขนที่เพื่อช่วยลดกลิ่นเหงื่อ
อ่า
ลดตุ่มหนังไก่
ค่ะ
และทำให้ใต้วงแขนอะมันสว่างขึ้น
เฮ้ย
แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าไม่ใช่แค่ว่าทาใต้วงแขนนะคะ
อ่า
สามารถทาหลังคอ
อ่า
ข้อศอกขาหนีบสามารถทำให้ผิวบริเวณนั้นอะสว่างขึ้นแบบอ่อนโยนแต่นอกจากว่านัทเห็นคลินิกแล้วเนี่ย
อ่า อ๋อ ค่ะ
พอไปศึกษาดูปรากฏว่าอ๋อขั้นตอนการผลิตเขาปลอดภัยมากค่ะ เพราะว่าเขาผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐาน
อืม
และผ่านการตรวจสอบสารอันตรายแล้วด้วยนะคะ สามารถใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะ นี
อ่ะยัง่ไงยังไง
นะคะกับตัวกังนัม Underarm Cream นะคะผมตัวเนี้ยที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เขาเพิ่งปรับโฉมใหม่น่ารักขึ้นกว่าเดิมด้วย
ค่ะ อืม โอ้เหมาะเลย
อืม
ใช่
อ่ะ
แล้วหนูจะบอกว่าทาง่ายมากหลังอาบน้ำนะคะนะทาเช้าเย็น
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณใต้วงแขนนะคะ หรือว่าจะเป็นหลังคอข้อศอกขาหนีบเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ทาไปวนไปแค่นี้
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องทาโรลออนทับ
อืม
แล้วก็สามารถฉีดน้ำหอมต่อได้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่มีกลิ่น
โปรโมชั่นให้กับแฟนๆของรายการเรายังไงไม่ธรรมดาได้ปะ
เออ
ปกติ หนึ่ง หลอดนี้นะคะ กับตัวครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้มาเป็นโปรโมชั่น
อืม
แบบพิเศษสุดๆนะคะ สี่ หลอดเอาไปเลยนะ เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
ราคาดีมาก
แต่ยังไม่พอค่ะนี่เลยน้อง
ยังอีก
อะไรคะ
นัทจะแถมนี้ไปให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดพกพาแต่ว่าแรงดูดสูงมาก
นี่
ต้องบอกมีจำนวนจำกัดนะคะวันนี้
ค่ะนี่นี่มีนี้ให้ด้วย
เราซื้อโปรเนี้ยสี่หลอดเก้าร้อยเก้าสิบ แถมเครื่องนี้ไปเลยแต่ว่าจะมีเฉพาะ
เออ
หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้นที่รีบติดต่อมา โทรเลยนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก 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 หรือว่าที่ไลน์นี้ แอท จี เอ็น ห้าห้าห้า ค่ะ
ค่ะ
ดีมาก
อืม
อ่า หรือว่ายังไงสแกน
ดีมาก
คิว อาร์ code เลยได้ไหม
ได้เลย
สแกนอืมอ้าวทุกคนนะฟังดีๆเผื่อบางคนอาจจะฟังไม่ถนัดขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งพี่นัทครับ
เนาะ
ได้ค่ะ กับตัวกังนำครีม Underarm Cream ตัวนี้นะคะ ใช้ทานะ ไม่ว่าจะเป็นใต้รักแร้นะคะ หลังคอข้อศอกขาหนีบตาตุ่มได้หมดเลยนะคะผม ราคาปกติ หนึ่งหลอด สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้จัดโปร สี่หลอดเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่โทรเข้ามาจองนะคะ จะรับเครื่องดูดฝุ่นพลังนี้ไปเลยเนาะ บอกเลยว่าเลิศมากๆ แค่ หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก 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 หรือว่า ไลน์ แอท จี เอ็น ห้าห้าห้า ค่ะ
โอ้โห
อืม
จาก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะเก้า
นี่
สุดปัง
ร้อยเก้าสิบ นะ
สุดปัง
ปังมากค่ะ ลูกสาวปังมากพี่นัท
ค่ะ แล้ววันนี้นะก็เลยเอามาให้พี่เฉียวพี่แบมด้วย
เอ้ย
อ่า
ค
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
มากครับ
พี่แต่น่ารักมาก โอเคอ่ะ
เลยทีมงานฝากเก็บที่รถเลยฮะ
เอาไปเก็บ ของพี่อันนี้ของพี่ นี่มีของให้เราเราก็มีสิ่งดีๆมามอบให้คุณ
โอ้ my god
แน่นอน
ต้องติดโบนะคะ ให้กับสาวเก่งคนนี้นัทค่ะ
เย
ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮ
นี่
้
ะ
โอ้ขอบคุณมากต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะแล้วก็พวกเราเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆแล้วกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคือเจอกี่ครั้งนัทก็น่ารัก
ค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่เชียร์ขอบคุณพี่แบมมากๆนะครับไว้มีโอกาสมาเล่นที่สตูกัน
ยินดีมากยินดีมากยินดีมาก เนาะ
แน่นอนไว้มา
ค่ะ
เออ
make over พี่เชียร์พี่แบมกัน
ได้เลิศ
ฉันไม่อยากคิดว่าจะเป็นอะไร
อีวิกข้างล่างรอแม่อยู่
โอเคโอเคได้โอ้วันนี้ต้องขอบคุณมากพาชมสตูแล้วก็มาพูดเรื่องราวดีๆนะเป็น
ครับผม
แรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนด้วยนะ
ถูกต้องนะอ่ะเอา
ค่ะ
โอเค
เป็นว่าติดตามกันได้ย้ำช่องทางกันอีกที
โอ้ ช่องทางตัวเอง
เร็วช่องทาง
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าหรือว่า vlog lifestyle ตลกๆของนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ที่เพจสะบัดแปรงภาษาไทยหรือว่า search YouTube ว่านิสามณีก็ได้ค่ะขอบคุณค่
นี่ขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ะ
ครับพี่นานิสามณี
มากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ค่ะอ่ะ พักเบรกกันสักครู่นะคะ แต่ว่าก่อนจะเบรกค่ะ เจอกับช่วงนี้ค่ะ ไฮโซโชบูกับพี่ป๋องสุพรรณค่ะ
วันนี้จะเป็นพระสำคัญอีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับเมืองกำแพงเพชรพระซุ้มกอเป็นพระสำคัญของเมืองกำแพงเพชรมีตำนานนะครับมีใบลานเงินจารึกไว้ว่าหากใครมีกูแล้วไม่จนพระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดินนะครับมีด้วยกันสี่สีแล้วแต่การผ่านการเผานะฮะจะมีดำเขียวเนื้อพิกุลแดง เพราะฉะนั้นท่านใด ขอให้มีพระซุ้มกอ ไว้ในครอบครองเป็นพระแท้ จึงจะส่งเสริมหนุนนำนะครับ ให้ความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องเงินทองค้าขายธุรกิจจึงมีใบลานเงินในกุไว้ว่ามีกูแล้วไม่จนแล้วมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเกสรดอกไม้ทั้งร้อยแปด อยู่ในคุกเขาอยู่ในพระองค์นี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีพระซุ้มกอ กุกำแพงเพชรจะช่วยส่งเสริมหนุนนำให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะเกี่ยวกับด้านเงินทอง
ช่วงหน้าพาบุกหาร้านอาหารลับในสไตล์ home cooking ที่ไม่มีเมนูและบอกราคา พร้อมเซอร์ไพรส์ลูกค้ากับเมนูสุดแสนอร่อย
กินขนมจีน
ค่ะ
น้ำพริกไข่ปู
ไข่ปู ดีงามเหลือเกินแม่
เตรียมท้องไว้ให้พร้อม ช่วงหน้าท้องร้องไปพร้อมกันครับ